สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาถักกระเป๋ากันนะคะ สำหรับกระเป๋าใบนี้มีเพื่อนๆขอกันเข้ามาอยากให้นกช่วยสอนถักเลยจัดไปตามที่ขอสำหรับกระเป๋าใบนี้นกใช้เชือกฟอกในการถักถักไม่ยากมือใหม่หัดถักก็สามารถถักตามกันได้หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะและถ้าหากเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนอุดหนุนสินค้ากับทางร้านนกมีมาจัดโปรโมชั่นในไลฟ์สดทุกๆวันอังคารเวลา 10 โมง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มถักกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเชือกฟอกต้องใช้สีน้ำตาลแล้วก็สีเบจซับในสำเร็จขนาดปากกระเป๋ากว้าง 9.5 นิ้วสูงประมาณ 7 นิ้ว ด้ายพร้อมเข็มสอย โครเชต์2หัวนกใช้ 4/0 ในการถักถ้าเพื่อนๆมีหัวเดียวสามารถใช้ 2.5 มิลในการถักได้ ก่อนที่เราจะเริ่มถักนกขออธิบายนะคะถ้าคลิปมีความเร็วไปหรือว่าช้าไปให้เพื่อนๆปรับเพิ่มลด speed ตรงจุด3จุดด้านบนขวามือสำหรับชิ้นงานกระเป๋านะคะเราจะถักอยู่ทั้งหมด5ชิ้น ชิ้นที่1กับชิ้นที่2จะเป็นชิ้นงานด้านหน้าและด้านหลังเราจะออกถักแบบนี้นะคะ2ชิ้น จากนั้นเราจะถักก้นกระเป๋าก้นกระเป๋าก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก้นกระเป๋าและช่วงด้านข้างซ้ายขวาเราจะถักต่อกันเลยหลังจากที่เราถัก ตัวก้นกระเป๋ามาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะถักด้านข้างอีกข้างหนึ่งขึ้นไปพร้อมกับสายครึ่งหนึ่ง จากนั้นหลังจากที่ถักข้างนี้เสร็จเราก็จะมาเริ่มต่อตรงนี้นะคะต่อไหมแล้วก็ถักอีกข้างหนึ่งในแพทเทิร์นเดียวกันพร้อมสายอีกครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็จะถักโบพร้อมสายรัดเดี๋ยวเราจะไปถักชิ้นงานด้านหน้านะคะ ชิ้นงานด้านหน้าและด้านหลังถักในแพทเทิร์นเดียวกันอันนี้จะเป็นแพทเทิร์นชิ้นงานด้านหน้าและด้านหลังเดี๋ยวนกจะถักให้ดู3แถวจากนั้นให้เพื่อนๆถักตามแพทเทิร์นนะคะเราจะเริ่มถักโซ่ ทั้งหมด55โซ่ อันนี้นกถักไว้แล้ว55โซ่ จากนั้นเราจะใช้ วิธีการถัก เป็นพอคอหรือว่าตัวทีนะคะถักโซ่ขึ้น1แล้วพันหัวเข็ม โซ่หนึ่งเราจะดึงยาวนิดนึงนะคะ มันจะมีอยู่3ห่วงลูดออกทั้ง3ห่วงดึงหลักให้สั้น มันจะแน่นหน่อยนะคะ มันจะยาวกว่าหลัก x นิดเดียว พอเราถักมาจนสุดแถวนะคะ แถวที่1กับแถวที่2เราจะถักทีทั้งหมด55เหมือนเดียวกันเลยนะคะ ถักโซ่ขึ้น1แล้วพลิกกลับ ถักเหมือนเดิมอีก1แถว พอเราถักแถวที่2มาจนครบรอบต่อไป มันจะมีแถวที่3 8 14 ตรงนี้นะคะ แล้วก็19 24 29 เราจะถักลดช่วงด้านข้าง วิธีลดนะคะ หลังจากที่เราถักโซ่1ให้พลิกกลับ แล้วถัก เป็นตัว A แบบนี้นะคะ คือเกี่ยวไป2หลัก 1 2 แล้วลูบ รวบให้เป็นหลักเดียว จากนั้นก็ถักไป บนทุกหลัก เราจะถักทีไปทั้งหมด51หลัก แล้วก็ถัก A อีก1หลักนะคะ ในแถวที่3มันก็จะมีอยู่53หลัก หลังจากที่เราถักชิ้นงานชิ้นหน้าและหลังเสร็จแล้วต่อไปเราจะถัก ก้นกระเป๋าพร้อมกับสายนะคะ ก้นกระเป๋าเราจะเริ่มถักโซ่ตรงนี้ 18 โซ่ เราจะถักเหมือนกับตัวชิ้นด้านหน้าพลิกกลับไปมาทั้งหมด 33 แถวนะคะ พอได้ 18 เสร็จแล้ว ถักโซ่1แล้วถักเหมือนกับตัวชิ้นด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ถักทีไปทั้งหมด 18 หลัก พอขึ้นแถวใหม่ตรงโซ่ตรงนี้ก็ดึงยาวนิดหนึ่ง ถักโซ่1แล้วพลิกกลับ แล้วก็เริ่มถักพลิกกลับไปมาแบบนี้ให้ได้ 33 แถว หลังจากที่เราถักพลิกกลับไปมาได้ 33 แถวเสร็จแล้ว เราจะได้ความยาวของก้นกระเป๋า 11 นิ้ว ตรงนี้นะคะ 11 นิ้ว แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วครึ่ง หลังจากที่เราถักก้นเสร็จแล้วนะคะ มันจะมีชิ้นด้านใดด้านหนึ่ง มันจะถักต่อชิ้นด้านข้างแล้วก็สาย จากนั้นหลังจากที่เราถักข้างนี้ไปเสร็จแล้ว ชิ้นตรงนี้เราก็จะเริ่มมาต่อใหม่นะคะ เริ่มมาต่อตรงก้นกระเป๋าแล้วก็ถักมาตรงนี้นะคะ ถักด้านข้างแล้วก็สาย หลังจากที่เราถักก้นกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะสำหรับช่วงชิ้นงานด้านข้างนกขอใช้วิธีอธิบายนะคะ เพราะว่าเราจะถักในรูปแบบเดียวกันแบบเดียวกับก้นกระเป๋าหรือว่าชิ้นงานด้านหน้า ด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นงานด้านข้าง มันจะออกมาเฉียงเฉียงแบบนี้นะคะ ถักต่อจากก้นกระเป๋ามาทั้งหมด 33 แถวนะคะ อันนี้จะเป็นแพทเทิร์นของ ช่วงกระเป๋าด้านข้างนะคะ เราก็ถักขยายเหมือนช่วง เหมือนชิ้นงานด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ถักลงมาทั้งหมด 33 แถว มันตรงนี้นะคะ มันก็จะได้ความสูงของกระเป๋า 9 นิ้วครึ่งต่อจากก้นกระเป๋า มันจะขนาดเท่าเดียว ความสูงเท่าเดียวกับชิ้นด้านหน้าด้านหลังนะคะ 9 นิ้วครึ่งเหมือนกัน ถัก 33 แถวแบบเดียวกัน แล้วตรงสุดท้ายตรงนี้ มันจะได้ความกว้าง 2 นิ้ว จากนั้นหลังจากที่เราถักมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายให้เพื่อนๆถักตามความยาวที่เพื่อนๆต้องการของนกถักอยู่ 31 แถวนะคะ 31 แถว ก็จะประมาณ 9 นิ้ว ความยาวของสาย แล้วก็ไม่ต้องเพิ่มหลักแล้วนะคะ เราจะเอาจำนวนหลักเท่ากับแถวสุดท้ายของขอบด้านข้างกระเป๋า หลังจากที่เราถักข้างนี้เสร็จนะคะ แบบนี้นะคะ ข้างนี้เสร็จเราก็จะมาต่อไหมอีกข้างหนึ่งแล้วก็ถักในแพทเทิร์นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็น อีกข้างหนึ่งแล้วพร้อมสาย ต่อไปเราจะถักโบนะคะ เราจะถักโซ่ทั้งหมด 5 1 2 3 4 5 ถักโซ่ 1 แล้วก็ถัก คอคอหรือถักทีบนทุกหลัก ให้ได้ 5 หลักนะคะ ขึ้นแถวใหม่ถักโซ่ 1 ถักอีก 1 แถว ต่อไปแถวที่3นะคะ ถักโซ่1แล้วพลิกกลับในหลักแรกเราจะถักซ้ำ2ครั้ง 1 2 จากนั้นถักไป3หลัก ถักซ้ำในหลักสุดท้าย2หลัก ในแถวที่3จะมีหลักอยู่ทั้งหมด7หลัก ถักโซ่ขึ้น1แล้วพลิกกลับ ถักซ้ำในหลักสุดท้ายหลักแรกนะคะ2หลัก แล้วก็ถักบนทุกหลัก ถักซ้ำในหลักสุดท้าย2หลัก ในแถวที่4จะมีจำนวนหลักอยู่ทั้งหมด9หลัก ต่อไปแถวที่5ถักโซ่1ถักซ้ำในหลักแรก เราจะถักซ้ำในหลักแรกกับหลักสุดท้ายนะคะ ในแถวที่5จะมีจำนวนหลักทั้งหมด11หลัก ต่อไปเราก็จะถักจำนวนหลัก11หลัก ในแถวที่6นะคะ ตัวนี้เราจะไม่เพิ่มแล้วนะคะ ขึ้นแถวต่อไปก็ถักเหมือนเดิม หลังจากที่เราถักขยายในแถวสุดท้ายนะคะ เราก็จะถักขึ้นมาทั้งหมดอีก6แถว 1 2 3 4 5 6 จากนั้นเราจะลดช่วงตรงปลายนะคะ ถักโซ่ขึ้น1 แล้วพลิกกลับถักรวบ2หลักด้านข้าง จากนั้นถักบนทุกหลัก ถักโซ่ขึ้น1เราจะลด1แถวแล้วก็ไม่ลด1แถวนะคะ อันนี้ก็ถักบนทุกหลัก แถวที่เราลดจาก 11 มันก็จะเหลือ 9 แล้วแถวถัดไปเราก็จะถัก 9 หลักนะคะ จากนั้นถักโซ่ขึ้น 1 เราจะสลับกันลด 1 แถวไม่ลด 1 แถว อันนี้ก็จะรวบด้านข้างนะคะ ในแถวนี้ก็จะเหลือจำนวนหลัก 7 หลัก โซ่ขึ้น 1 แล้วถัก บนทุกหลักทั้งหมด 7 หลัก แถวถัดไปถักโซ่ 1 พลิกกลับลดช่วงด้านข้าง ในแถวนี้ก็จะเหลือจำนวนหลัก 5 หลัก ถักโซ่ขึ้น 1 ในแถวถัดไปถัก ไปอีก 5 หลักนะคะ เราจะถัก 5 หลักอยู่ 2 แถว จากนั้นแถวต่อไป รวบ ด้านข้าง ในแถวนี้จะเหลือจำนวนหลักเพียง 3 หลักนะคะ พลิกกลับแล้วก็ ถัก ทีไป 3 หลัก แถวสุดท้ายเราจะถัก รวบทั้ง 3 หลักให้เป็นหลักเดียวนะคะ 1 2 3 แล้วก็ลูดออกแบบนี้นะคะ ล็อกปลายไหมแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลย อันนี้ก็จะเป็นอีกข้างโบอีกข้างหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะมาต่ออีกข้างหนึ่ง ถักทีไป1แถวก่อนนะคะ5หลัก แถวที่2ถักเพิ่มด้านข้าง แถวต่อไปก็เพิ่มด้านข้างอันนี้ก็จะเป็น5แถวต่อไปก็จะเป็น7 5นะคะแถวแรกเป็น5 7แล้วก็9 9แล้วก็เป็น11จากนั้นเพื่อนๆก็ถักลด แบบเดียวกันกับอีกด้านหนึ่งที่เราถักมานะคะ ต่อไปหลังจากที่เราถักได้สองข้างเสร็จแล้วเราจะมาถักขอบโบด้วย สีเบจนะคะเกี่ยวไหมเริ่มต่อไหมตรงกลางเกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ถัก x ลงไปในหลักแรกเราใช้วิธีการถัก x นะคะมันจะมีแถวแนวตั้งแบบนี้นะคะ เราจะถัก 2x อยู่1แล้วก็ถัก x อยู่1ตามแนวตั้งแบบนี้นะคะ หลักตรงนี้ถัก x ก่อนอันนี้ถักไปอีก 1x แถวที่2ถัก 2x แถวถัดไปถัก 1x ถักสลับกันนะคะ 2x กับ 1x พอมาถึงตรงปลายตรงนี้มันจะจบที่ 2x 2x แล้วก็ตรงปลายที่เราล็อกปลายไหมให้เราถักลงไป 2x เหมือนกันนะคะ 2x แล้วก็อ้อมไปอีกด้านหนึ่งก็เริ่มจาก 2x 2x แล้วก็ถัก 1x สลับกันลงมา หลังจากที่เราถักอ้อมมาจนครบรอบตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยเราก็จะได้โบออกมาในรูปแบบนี้นะคะต่อจากนั้นเราก็จะถักสายรัดสายรัดน้องขอใช้วิธีอธิบายนะคะเราจะถักโซ่ทั้งหมด7หลัก จากนั้นให้ถัก x บนทุกหลักพลิกกลับไปมาทั้งหมด14แถว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14จากนั้นถักขอบด้วย สีเบจนะคะ ในแถวแนวตั้งแบบนี้ถัก x บนทุกหลัก มาจนถึง ตรงมุมทั้งสองมุมเราก็จะถักอยู่ 2x เพื่อให้มุมมันโค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักอ้อมมาอีกด้านหนึ่งล็อกแล้วก็เหลือปลายไหมไว้สำหรับเย็บอันนี้ก็จะเป็นสายรัดนะคะ จากนั้นเราจะมาประกอบชิ้นงานนะคะ ให้ใช้เข็มกัดทำเครื่องหมาย ล็อกชิ้นงานไว้ก่อน ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังทำแบบเดียวกันนะคะอันนี้ก็ตรงขอบนับขึ้นมาจากก้นกระเป๋าที่เราถักขึ้นมา33แถวมันจะตรงกับ ชิ้นงานด้านหน้านะคะอันนี้จะเป็นช่วงด้านข้าง33แถว อันนี้จะเป็นก้นกระเป๋า อันนี้ก็ขอบด้านข้างนะคะจากนั้นเราจะใช้วิธีการเพื่อนๆสามารถใช้วิธีการแบบเย็บหรือว่าจะถัก X ให้ชิ้นงานมันติดกันก็ได้นะคะ ถ้าถัก X ก็ ต่อไหมแล้วก็ ถักนะคะ วิธีถัก X เราจะเกี่ยวเอาเส้นเดียว เพื่อนๆสามารถกะได้นะคะ เพื่อเกี่ยวเอาเส้นเดียวเพื่อไม่ให้มันหนาเกินไป ถ้าเราแบบแทงรวบแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้ชิ้นงานหนาไป ให้เราเกี่ยวเอาเส้นในแบบนี้นะคะ ในกับในอีกด้านหนึ่งให้มันได้เส้นเดียว เราก็เย็บหรือว่าถัก X นะคะ ให้ชิ้นงานมันติดกันทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้ว เราจะพลิกเอาด้านในออกมา อันนี้เราจะเอาไว้เป็นด้านนอกนะคะ หลังจากที่เราเย็บชิ้นงานติดกัน อันนี้เราจะเอาไว้เป็นด้านนอก มันจะออกมาแบบนี้ จากนั้นเราจะเย็บสายทั้งสองข้างให้มันติดกันนะคะ เราจะเย็บเกี่ยวเอาเส้นเดียวก่อนนะคะ เส้นนอกกับเส้นนอก แล้วย้อนพลิกกลับไปเหลือเส้นด้านในอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ล็อกเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย หลังจากที่เราเย็บ ให้สายมันติดกันเสร็จแล้วเราจะเอาโบนะคะ มาติดตรงกลางตรงตำแหน่งที่เราเย็บ ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาสายรัดรัด แล้วใช้ปลายไหมที่เหลือเย็บชิ้นงานให้ติดกัน เราก็เย็บ ให้มันอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยสำหรับตัวชิ้นงานกระเป๋าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวนกจะใส่ซับในนะคะ สำหรับซับในนกใช้ซับในสำเร็จขนาดปากกระเป๋ากว้าง 9.5 นะคะ 9.5 นิ้วสูง 7 นิ้ว สำหรับซับในนะคะนกขอใช้วิธีอธิบายเราจะใช้ด้ายพร้อมเข็มสอย สอยซับในให้ติดกับตัวกระเป๋าเลื่อนลงมาจากขอบ1แถวนะคะ หลังจากที่เราเย็บซับในเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็จะมีกระเป๋าไว้ใช้กัน ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ